สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูหยุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเฉลยวิชาประวัติศาสตร์นะคะ กิจกรรมที่สอง ก็คือให้ระบุการเทียบศักราชให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง มจุดสศลาจุดหนึ่งสามสองศูนย์เท่ากับพจุดสจุด หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าถ้าครูกำหนดมจุดสจุด เอ่อ เท่ากับพจุดสจุดอะไร ให้นักเรียนไปดูตัวเทียบนะคะ ซึ่งคุณครูแนบท้ายใบความรู้ไว้ให้นะคะ หน้าตาใบความรู้ที่แนบให้จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ อ่า มจุดสจุดบวกหกสองหนึ่งเท่ากับพจุดสจุด หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่โจทย์กำหนดมจุดสจุดให้ แล้วถามหาพศ เมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์โจทย์กำหนดมจุดสจุดให้ แล้วต้องการถามหาพศ นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องเอาตัวเลข หกร้อยยี่สิบเอ็ด ไปบวกกับมจุดสจุดที่โจทย์กำหนดให้ แล้วจะได้เท่ากับพจุดสจุดนะคะ อ่า มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งกำหนดว่ามศหนึ่งสามสองศูนย์เท่ากับพศอะไร นั่นหมายความว่าเอา หนึ่ง สาม สองศูนย์ บวก บวกกับอะไรคะ มาดูใบความรู้เทียบที่ครูกำหนดให้นะคะ บวกกับหกร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่ามศจุดหนึ่งสามสองศูนย์ต้องบวกด้วย หกร้อยยี่สิบเอ็ด อ่า จะเป็นคณิตศาสตร์มาบวกนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ บวกกับหนึ่งได้หนึ่งนะคะ สองบวกสองเป็นสี่ สามบวกหกเป็นเก้า หนึ่งไม่มีตัวบวก ได้เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะ คุณครูเขียนผิดเอาใหม่นะคะ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด อันนี้คือคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง หศ หศ ฮศสี่ เจ็ดเจ็ดเท่ากับพศอะไรฮศเราก็มาดูตรงฮศ อันนี้คือฮศนะคะ บวกกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง จะเท่ากับพศนะคะฮศ ก็คือบวก หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง บวกกับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง จะได้เท่ากับ เก้า เก้า สี่บวกหนึ่งเป็นห้า อ่า ได้เท่ากับฮศสี่เจ็ดเจ็ดเท่ากับพศ หนึ่งพัน ห้าร้อย เก้าสิบเก้า ต่อไปมศ หนึ่งสาม มจุดสจุดนะคะ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เท่ากับพศอะไร เราไปดูนะคะ มศ มศ หกสองหนึ่ง อ่า หกสองหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหกค่ะ สี่บวกสองเป็นหก สามบวกหกเป็นเก้า เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี้ตอบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ต่อไปจศนะคะ จศ หนึ่ง สอง ห้า สาม เท่ากับพศอะไร เราไปดูจศค่ะ จศหนึ่งหนึ่ง จศนี้นะคะ หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ห้าบวกแปดเป็นสิบ สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม ตัวทดหนึ่งเป็นสี่ หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับ สอง อ่า เพราะฉะนั้นจศหนึ่งสองห้าสามเท่ากับพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ต่อไปคศนะคะ คศ ต้องบวกห้าสี่สาม ต้องบวกห้าสี่สามถึงจะได้เป็นพศนะคศ บวกห้าสี่สามคศบวกห้าสี่สามนะคะ หนึ่งห้าสองศูนย์บวก บวก ห้าสี่สาม ห้าสี่สาม ได้เท่ากับ สามหกสิบศูนย์หนึ่ง สอง คศห้าสี่สาม ห้าสี่สามบวกหนึ่งห้าสองศูนย์ได้สามได้หกได้สิบศูนย์หนึ่งเท่ากับ สองพัน หกสิบสาม รอสอค่ะ ต่อมารอสอหนึ่งสองศูนย์เท่ากับพศอะไร เรามาดูรอสอ รอสอจะเป็นสองสามสองสี่ สองสามสองสี่ สองสามสองสี่ บวก หนึ่งสองศูนย์เท่ากับ สี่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  สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ อ่า ข้อเจ็ดนะคะ ต่อมาข้อเจ็ด ข้อเจ็ด พศสองพันสามร้อยสิบ เปลี่ยนพศมาเป็นมศ มจุดสจุดนะคะ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนนะคะ อ่า มาดูวิธีการเปลี่ยนนะ การเปลี่ยน อ่า ดูตรงนี้นะคะ การเปลี่ยนพศ เป็นต่างๆ เมื่อกี้โจทย์ต้องการ ให้เปลี่ยนพศเป็นมศ เปลี่ยนพศ จะต้องใช้วิธีการลบนะคะ เปลี่ยนพศเป็นมศ ต้องลบด้วยหกร้อยยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นข้อเจ็ด สองสามหนึ่งศูนย์ลบหกร้อยยี่สิบเอ็ด อ่า หกร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็น สิบเหลือเก้า หนึ่งเหลือศูนย์ สิบเหลือแปด สามลบ สามโดนยืมไปเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบสอง เหลือหก หนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบหนึ่ง หก แปด เก้า เปลี่ยนพศเป็นอย่างอื่นให้ใช้วิธีการลบนะคะ ต่อมาพศเปลี่ยนเป็นจศ พศ เปลี่ยนเป็นจศ ต้องลบด้วยหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง พศเปลี่ยนเป็นจศลบด้วยหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะคะ ลบ สิบเหลือเก้า เก้าเหลือหนึ่ง แปดเจ็ดเหลือหก หกร้อยสิบเก้าค่ะ ต่อมาพศเป็นฮศนะคะ พศเป็นฮศ ต้องลบด้วยหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็คือ สองห้าสามศูนย์ ลบ สองห้าสามศูนย์นะคะ ลบ ก็จะเป็นสิบสองเหลือแปด สามหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งเหลือสี่หนึ่ง เป็นหนึ่งพันสี่ร้อยแปด ต่อไปข้อสุดท้าย พศเป็นรศ พศเป็นรศ อ่า พศเป็นรศนะคะ ลบด้วยสองสามสองสี่ ลบด้วย สองสามสองสี่ ก็คือสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามลบด้วย สองสามสองสี่ สามลบสี่ไม่ได้นะคะ สี่ต้องไปยืม เป็นสิบสาม สี่หกเหลือเก้า สี่โดนยืมไปหนึ่งเหลือสาม สามลบสองเหลือหนึ่ง สี่เหลือหนึ่ง อ่า อันนี้คือ คำตอบและวิธีการหาคำตอบนะคะ ย้ำนะคะ อย่าลืมทุกครั้งที่คุณครูให้ใบงานไป คุณครูจะแนบใบความรู้ไว้ อีกแผ่นหรือไม่ก็บางครั้งคุณครูจะแนบ ใบความรู้ให้หลังแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนต้องดูดีๆนะคะ แล้วก็ก่อนตอบคำถาม ให้นักเรียนเปิดอ่านเปิดดูทุกครั้งนะคะ ค่ะสำหรับวิชาสังคม ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะเฉลยคณิตศาสตร์ให้ค่ะ สวัสดีค่ะ